เป็นความภาคภูมิใจอีกวันหนึ่งของชีวิตนะครับ วันนี้ วันที่ 8 เมษายน 2564 ครับ ผมอยู่ที่ถ้ำเทิง วัดถ้ำเทิงนาคนิมิตรนะครับ วันนี้ก็บ่าย 4 โมงเย็น มาดูการ มุงหลังคา ศาลาพระ ปางเลไลนะครับ ก็สำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี หลวงปู่มั่นภูริทัตโต แล้วก็พระป่าปางเลไลซึ่งสันนิษฐานว่าต้องเป็นพระ ในงานพิธีที่เผาสรีระสังขาร หลวงปู่มั่นส่งหลวงปู่สุภนิพพานนะครับ มีเรื่องแปลกอัศจรรย์ คือก่อนจะสำเร็จลุล่วงไปได้ในวันนี้ ช่าง อู๊ดครับคนบ้านบึงทอย ก็มีเหตุการณ์ ว่าตัวเอง เหมือนมีพลังอะไรลึกลับสักอย่างมาทำให้ นอนไม่ได้นอนไม่หลับพูดง่ายๆว่าไปตาม มีใครไปตามมาทำ ซ่อมหลังคานี่แหละครับ แล้วก็เมื่อวานนี้ช่างหลังจากทำได้วันสองวัน ช่าง ยูนกับช่าง อู๊ดก็ฝันเหมือนกัน คนละบ้านแต่ฝันว่า มี แม่ขาวมาเต็มบริเวณนี้แหละครับ แล้วก็วันนี้ก็วันที่ 4 วันสุดท้ายผมก็จ่าย ค่าแรงไปคนละ 2,000 บาทนะครับ 3 คน แล้วก็ จ่ายค่าวัสดุไปอีก 4,000 กว่าบาทเป็นหมื่นกว่าบาท แล้วก็สน้อยก็ สมทบทำอลูซิงค์นี่อีก 6,000 กว่าบาทนะครับ ก็สรุปว่าสำเร็จเรียบร้อยไปด้วยดี ฐาน ของพระเลไลนี้นะครับ รวมทั้งองค์พระพุทธรูปนี้ก็ ถูกอัญเชิญมาจากวัดป่าสุทธาวาสตั้งแต่ 2542 วันนี้ถามว่าหลังคานี้ก็สำเร็จปกคลุมกันแดดกันฝนได้ ก็เหลือแต่ว่า เสานี้กับ ผนังถ้าหากว่า มีญาติโยมมี ปัจจัยพอสมควร ก็จะได้มา บูรณะกันต่อไป ถึงแม้พระสงฆ์ท่านจะอยู่ เพียงรูปเดียวพระอาจารย์วีระนะครับแต่ว่า ญาติโยมที่มา กราบพระพุทธรูปกราบพระกราบเจ้าปฏิบัติธรรมกรรมฐาน ได้มาเห็นสถานที่จริงอย่างนี้ก็เกิดความรู้สึก เป็น ศรัทธาประสาทะเกิดความปลื้มปิติใน บุญกุศลที่ทำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีโอกาส มีจตุปัจจัยทรัพย์สินเงินทอง พอสมควร ทำแล้วไม่เดือดร้อนก็ มาเพิ่มเติม ผนัง แล้วก็กำแพง ให้ได้รับ ความสำเร็จสวยงาม ยิ่งขึ้นไป ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับชาวพุทธเรานะครับ ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาคือผู้ที่ ค้ำชูพระพุทธศาสนา ถ้าพวกเราร่วมมือกัน วัดก็จะอยู่ที่ใจของเรานะ เหมือนหลวงปู่ฟั่นท่านเทศนาไว้วัดก็คือวัดจิตวัดใจ นั้นก็อย่าลืมมา กราบพระปางเลไล ซึ่งน่าจะเป็นพระประธานที่ ในงาน ส่งหลวงปู่มั่นภูริทัตโตสู่พระนิพพานนะครับ กุศลผลบุญที่ทุกท่านได้อนุโมทนา ได้ร่วมถวายปัจจัย แล้วก็ได้ดูคลิปนี้ก็ขอให้เป็นบุญให้ทุกท่าน เทพเทวดาทุกพระองค์ปู่ฤาษีพญานาคครุฑยักษ์ ตลอดถึงเจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่อยู่ถ้ำเทิงและคนสกลนครทุกคนนะครับ แล้วก็ผู้คนที่อยู่ทั้งโลกจงได้รับกุศลผลบุญนี้มีแต่ความสุขกายสุขใจ ผ่านพ้นจากโรคภัยโควิดอย่ามากำกาย ผู้ใดมีทุกข์ก็ให้พ้นจากทุกข์ผู้ใดสุขแล้วก็สุขยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านนะครับวัดถ้ำเทิงก็ยังรักษาสภาพป่า ไว้เป็นอย่างดี เมื่อกี้ผมไปดูต้นน้ำก็ยังเห็น ฝายแมวน้ำยังเยอะอยู่ ก็คงจะได้มีโอกาสร่วมบุญกันต่อไปนะครับ อนุโมทนาบุญกับ ทุกท่านที่ ได้ร่วมบุญกันมา โดยตลอดนะครับ